ตอนที่ หกสิบเจ็ด ข้อมูลลับ เจ้าลี่ชิงไม่ได้สนใจสีหน้าของเซียวชูหรันเลยแม้แต่น้อย พลางลากชายที่ยืนอยู่ข้างๆตัวเองเข้ามาเพื่อทักทาย เดี๋ยวฉันขอแนะนำให้เธอรู้จัก นี่คือเจิ้งห่าว เขาเป็นสามีของฉันเอง เธอพูดพลางเอ่ยชมสามีของเธอ เขาน่ะเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลจินหลิงเจิ้ง และยังเป็นถึงทายาทผู้สืบทอดของตระกูลเจิ้งอีก เซียวชูหรันพยักหน้ารับอย่างให้เกียรติ แต่เย่เฉินกลับมีท่าทางนิ่งเฉย เขาพาภรรยามาฉลองครบรอบวันแต่งงาน แต่ใครจะไปรู้ว่าจะมาเจอกับคนที่น่ารังเกียจแบบนี้ เจ้าลี่ชิงจึงพูดด้วยความอวดดี เออใช่ สามีของฉันเป็นแขก วี ไอ พี ของที่นี่ เขามีอำนาจเยอะมาก ฉันเดาว่าเย่เฉิน อย่างมากก็คงจองได้แค่ห้องธรรมดาหรือเปล่า ไม่สู้รอสักเดี๋ยวก่อนล่ะ ฉันจะช่วยพวกเธอจองห้องพรีเมียมให้ดีไหม เซียวชูหรันที่กำลังนิ่งเงียบอยู่นั้น แต่เย่เฉินกลับหัวเราะออกมาแล้วพูดขึ้น ห้องที่ผมจองไว้ก็ดีอยู่แล้ว เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก ถ้าหากว่าเธอรู้ว่าห้องที่เขาจองนั้นคือชั้นสูงสุดของตึกที่เป็นสวนดอกไม้ลอยฟ้า และประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ซึ่งดูเหมือนกับงานแต่ง แต่ของเธอเป็นแค่บัตรพิเศษของที่นี่เท่านั้น มันมีอะไรน่าอวดนักเหรอ ยิ่งไปกว่านั้น โรงแรมแชงกรีล่าก็เป็นทรัพย์สินของเขาเอง ถ้าเขายังพาภรรยาไปที่ห้องของลูกค้า วี ไอ พี แบบนั้น นั่นก็ไม่ใช่ว่าเป็นการลดชนชั้นหรอกหรือ และในตอนนี้เจ้าลี่ชิงจึงพูดขึ้นอย่างไม่พอใจ ชูหรัน เธอดูสามีเธอสิ ไม่สนใจความหวังดีของคนอื่นที่มีต่อตัวเองบ้างเลย ปกติเธอสั่งสอนเขายังไงกัน พูดไปพลางเธอก็หันไปจับมือเจิ้งห่าว พลางซบลงที่ไหล่ของเขา พร้อมหัวเราะแล้วพูดขึ้น เย่เฉิน นายดูไม่เหมาะที่จะมาโผล่ในที่แห่งนี้ ต่อจากนี้ก็ให้นายมาฝึกเรื่องมารยาทของตระกูลชั้นสูงกับสามีของฉันก็ได้นะ ยังไงสามีของฉันก็จบมาจากประเทศอังกฤษ เจิ้งห่าวหันไปมองเหยียดเย่เฉินทีหนึ่ง พลางหัวเราะแล้วพูดขึ้น ที่รัก คุณอย่าหางานที่ผมไม่สามารถทำให้สำเร็จได้แบบนี้สิ คุณเย่ดูเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบนี้ คิดจะสอนมารยาทของชนชั้นสูงให้ เกรงว่าคงยากหน่อยนะ เจ้าลี่ชิงพยักหน้ารับ พลันถอนหายใจ แล้วหันไปพูดกับเซียวชูหรัน ถ้าให้ฉันแนะนำล่ะก็ เธอรีบหย่ากับเขาซะเถอะ อยู่กับผู้ชายที่ไม่มีเงินอย่างเย่เฉิน ทั้งชีวิตนี้มันเป็นการทำร้ายตัวเองนะ เจ้าลี่ชิงพูดออกมาอย่างไม่อ้อมค้อมใดๆเลย แทบจะไม่สนใจความรู้สึกของเซียวชูหรันสักนิด เซียวชูหรันอดทนต่อไปไม่ไหว จึงพูดขึ้นเสียงแข็ง เจ้าลี่ชิง เธอหมายความว่ายังไง สามีของฉันไม่จำเป็นต้องให้เธอมาพินิจพิเคราะห์หรอกนะ เจ้าลี่ชิงเอามือปิดปากพลางหัวเราะแล้วพูดขึ้นตอนที่เรียนมหาลัยฉันก็ไม่ชอบเธอ ถ้าตอนนั้นครอบครัวของเธอไม่จ่ายเงินให้มหาลัยเธอจะเป็นดาวมหาลัยได้ยังไง พอถึงตอนนี้ตัวเองแต่งงานกับผู้ชายที่ไร้ค่ากลับไม่ยอมให้ฉันพูดบ้างเลยเหรอ เย่เฉินได้ยินคำพูดของเจ้าลี่ชิงก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เจ้าลี่ชิงคนนี้ตอนมหาลัยก็เป็นคนไม่เอาไหนยังมีหน้าทำเป็นว่าตัวเองดีหนักหนา ตอนนั้นล่อลวงผู้ชายรวยๆไปเท่าไหร่แล้วพอตอนนี้โชคดีได้แต่งงานเข้าตระกูลเศรษฐี ก็คิดว่าตัวเองเป็นเศรษฐีนีไปแล้วเหรอแล้วยังกล้ามาหัวเราะเยาะภรรยาเขาอีก ผู้หญิงคนนี้ช่างรนหาที่ตายจริงๆพอคิดได้แบบนี้ไฟความแค้นก็ลุกขึ้นภายในใจของเขาทันที ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาพลันทักไปหาเฉินจือข่ายผู้จัดการของแชงกรีล่า ฉันต้องการข้อมูลของเจ้าลี่ชิงลูกสะใภ้ตระกูลจินหลิงเจิ้งภายในสามนาที เจ้าลี่ชิงเห็นเย่เฉินไม่พูดอะไรเอาแต่มองโทรศัพท์เธอจึงหัวเราะแล้วพูดขึ้น เธอดูสามีเธอสิขนาดฉันพูดว่าเธอแบบนี้เขากลับไม่กล้าแม้แต่จะออกรับหน้าให้เธอ ช่างน่าตลกจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า และในขณะนั้นเองเย่เฉินก็ได้รับข้อความตอบกลับจากเฉินจือข่ายทันที คุณชาย ผมได้ส่งข้อมูลของเจ้าลี่ชิงให้คุณแล้ว เย่เฉินอ่านข้อมูลที่ยาวเหยียดนั่นแล้วหันไปมองเจ้าลี่ชิงรวมถึงเจิ้งห่าว พลางหัวเราะออกมาฉันมีข้อมูลลับที่น่าสนใจบางอย่างพวกคุณอยากฟังไหม เจ้าลี่ชิงขมวดคิ้วแล้วพูดขึ้นข้อมูลอะไร เย่เฉินยิ้มนิดๆและเริ่มพูดขึ้นเสียงดังเจ้าลี่ชิงอายุยี่สิบหกปีจบจากมหาลัยจินหลิง